เราจะลองมาดู มันมีเหตุการณ์ลักษณะของมรณสติที่เป็นลักษณะของเมื่อกี้โอ้โชคดีมากเลยนะครับ ที่ โยมแม่ดารุณีเขาจั่วหัวเรื่องของตายอย่างสง่างามเนี้ยครับ ความตายอย่างสง่างาม <coughs> ทีนี้ความตายอย่างสง่างามที่ เกี่ยวเนื่องกันที่อาจจะไม่ใช่พุทธนะครับ แต่อาจจะเป็นทางอารยธรรมหรือทาง เดี๋ยวผมจะเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้จะลองดูแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะมีคำถามในช่วงท้ายนะครับต้องอาจารย์นคเชษฐ์มาด้วยเหรอครับเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็น โทรไปหา ในเรื่องความตายเนี่ยมันมีอารยธรรมหนึ่งที่ ก็ค่อนข้างเก่าแก่ที่อาจจะทราบกันดีนะครับ เป็น อารยธรรมอียิปต์โบราณนะครับ เขาเชื่อเรื่องความตายว่า เนี่ยครับตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณเนี่ยวิญญาณของผู้ตายจะถูกนำตัวมาที่ห้องโถง แห่งความจริงนะครับ เพื่อให้เทพโอซิริส ทำการตัดสิน วิธีการตัดสินของเขาเนี่ยเขาจะ มีตาชั่งใช่ไหมครับ วางหัวใจกับขนนกไว้ เชื่อว่าถ้าเกิดว่าหัวใจ เบากว่าขนนกเนี่ย แสดงว่าคนนั้นเนี่ย เป็นคนดีนะครับ อันนี้คือลักษณะของความเชื่อเขาเนาะถ้าเอาหัวใจไปวางแล้วเนี่ย แล้วโอเค หัวใจมันเบากว่า เขาเชื่อว่าคนผู้ตายเนี่ยจะ ไปสู่ โลกแห่งความตายที่สวยงาม ยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือความเชื่อของเขาเนาะ แต่ถ้าเอาหัวใจไปชั่งแล้ว หัวใจมันหนักกว่าขนนกเนี่ยครับเขาเชื่อว่าคนนั้นเป็นคนไม่ดีนะครับ ก็จะมี เข้าใจว่าเป็นเหมือนตัวสัตว์ที่เป็น คล้ายๆเซเบรัสหมาสามหัวของทางตะวันตกนะครับ แต่ว่านี้เป็น ถ้าผมจำไม่ผิดในหัวเป็นจระเข้นะครับ หางเขาเป็นสิงโต ลำตัวนี่เป็น ไอฮิปโปโปเตมัสนะครับ ประมาณนั้นเขาก็จะเชื่อว่า ถ้าชั่งแล้วเนี่ย ใครตายแล้วชั่งแล้วหัวใจหนักกว่าขนนก ความเบาบางของหัวใจนี่หมายถึงความดีงามครับเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะหัวใจที่มันหนักกว่าขนนกก็แสดงว่าเขาเป็นคนไม่ดีมาก ก็จะถูกเจ้าสัตว์เมื่อสักครู่นี้ครับ อัสมิสหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดในภาษาอียิปต์เขาเรียกเจ้าตัวนี้ว่าอัสมิสนะครับ มีลักษณะของ หัวเป็นจระเข้หางเป็นสิงโตลำตัวเป็นฮิปโปโปเตมัสไม่รู้มันผสมกันยังไงไม่รู้นะครับ แล้วเขาเชื่อว่าเจ้าตัวนี้มันก็จะกิน วิญญาณแล้วก็คือ สูญไปตลอดกาล ไม่มีวันได้กลับมาอีก ก็ เป็นที่ทราบดีว่าอารยธรรมอียิปต์โบราณนี้มีมานานมากๆแล้วไม่รู้ว่า นานเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง สุสานที่ยังสมบูรณ์ที่พอจะค้นพบร่องรอยหรือ จารึกต่างๆ ก็คือของตุตันคามุนนะครับ ซึ่งมีหนังสือ เขาก็จะมีการบอกวิธีกรรมมีการเป็นภาพสีด้วยนะครับ ลองหาดูนะครับ เดี๋ยวถ้านี้แล้วผมจะส่งไปในไลน์ แนะนำ <coughs> ได้เห็นร่องรอยของความตายเขาได้เห็นร่องรอยของการปฏิบัติ กับชีวิตหลังความตายของอารยธรรมโบราณเนี่ยมันมองเห็นภาพที่ เหมือนมันมีบางอย่างส่งต่อมาปัจจุบันก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะครับมาเวลาจะผ่านไปเป็นหมื่นเป็นพันปีหมื่นปีอย่างเงี้ยครับคล้ายๆว่ามนุษย์เราก็ยัง เหมือนที่เคยตั้งข้อสังเกตว่า เด็กเขายังมีตายรักน้อยใช่ไหมเขายังไม่เห็นความตาย วันหนึ่งความตายมาปรากฏต่อหน้ากับคนที่รักมากๆอย่างเงี้ยครับ จะเกิดความรู้สึกบางอย่างที่ เขาอาจจะรู้ตัวหรืออาจจะไม่รู้ตัวว่านั่นแหละคือศาสนา การแสดงนัยยะบางอย่างที่นึกถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยครับ การอะไรลำบอลำพันหรือการวางดอกไม้การ ไม่รู้อะแสดงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ความรู้สึก ที่นึกถึงและลึกถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ก็คือศาสนาอ่อนๆนะครับเป็นความ เราเกิดการกระทำปฏิบัติเป็นพิธีกรรมอ่อนๆ แม้แต่บอกว่าตัวเองไม่มีศาสนาแต่พอถึงวันครบรอบวันตายอาจจะมีการไปวางอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นแบบอียิปต์โบราณนะครับทีนี้มันก็มีอันนึงที่ อันนี้มาทางปรัชญาที่ทางถนัดหน่อยนะครับก็ <coughs> ในช่วงเวลาหนึ่งมันมีนักปราชญ์คนหนึ่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงชื่อว่าโซคราตีสนะครับเขา คนนี้นี่เขาเป็นเหมือนกับนักปรัชญาที่มองความตายเป็นเรื่องของ มนุษย์ทุกคนใช่ไหมครับมนุษย์ทุกคนเป็นสิ่งต้องตาย ผมพระธีรพลเป็นมนุษย์วันหนึ่งผมก็ต้องตายครับอันนี้เป็น เพราะฉะนั้นแล้ว มันไม่มีอะไรต้องน่ากลัวเพราะ สิ่งความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนในห้องนี้ต้อง ไม่ช้าก็เร็วต้องเจอกันหมดทุกคนนี้ใช่ไหมครับ เขาก็ยึดมั่นลักษณะนี้มาก่อนมาตลอดเลย แล้วเขาก็ เคารพกฎลักษณะนี้ครับ เป็นคนที่ตั้งสำนักเรียนแล้วก็โน้มน้าวเยาวชนหรืออะไรนะเขาว่าอย่างนั้นนะในยุคนั้นน่ะ โสกราตีสนี่เขายก โน้มน้าวเยาวชนจนถูกทางการมองว่าเป็นเหมือนแบบพวกนอกรีตเป็นเหมือนแบบพวกจะมา ปลุกปั่นให้เยาวชนเขามีความคิดแบบแปลกๆวิกลจริตเนี้ย สุดท้ายแล้วก็ ถูกวางยานะครับแต่ว่า จริงๆอ่ะในภาพนี้เขาหนีได้นะครับเหล่าบรรดาลูกศิษย์เนี่ยครับเห็นไหมครับ ในภาพนี้อันนี้เป็นภาพจริงเลยนะครับคนที่ชูมืออยู่นี่คือโซคราติส ว่ากันว่าลูกศิษย์เนี่ยพากันบอกว่าหนีเถอะพระอาจารย์หนีเถอะอาจารย์อาจารย์หนีเถอะ หนีไปไหนก็ได้หนีไปจากเมืองนี้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าบอกไม่ได้ถ้าเขาหนีก็หมายความว่าเขาทรยศต่อคำพูดของเขาเองที่เขาเคยสอนลูกศิษย์เขาว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่เบาบางมาก ไม่จำเป็นต้องมีอะไรต้องไปกลัวอย่างเงี้ยครับ เขาก็เลยทางการให้เขากินยาพิษนะครับแต่ว่าก่อนที่จะให้กินเนี่ยโดยลูกศิษย์ของเขาเองเขาก็ โน้มน้าวยังไงก็อาจารย์ก็ไม่ยอม อาจารย์ก็ไม่ยอมหนีนะครับเขาก็โอเคจบชีวิตแบบสวยงามอย่างหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสวยงามเหมือนที่ ในทางตะวันตกที่ปรากฏก็คือว่า เขาตายไปพร้อมกับอุดมการณ์หรือความเชื่อความเป็นนักปราชญ์ของเขาครับที่เขาเคยสอนคนยังไงเขาเคย มอบคุณธรรมมอบมุมมองความตายให้กับลูกศิษย์เขายังไง ในท้ายที่สุดในบั้นปลายในแม้ต่อให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ เขาเลือกได้นะครับเขาเลือกที่จะหนีก็ได้แต่เขาไม่ทำ ผมว่าเรื่องราวของโซเครติสก็เป็น ความตายที่มีความสวยงาม ในรูปแบบหนึ่งนะครับก็เลยยกมา ต่อไปก็จะมีเรื่องของ อันนี้ผมเทอมที่แล้วผมก็ยกมานะครับเรื่องของซามูไร มันจะมีหนังสือที่มีชื่อว่า บูชิโดนะครับ เป็นเหมือนกับตำราบูชิโดของทางญี่ปุ่นนะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีความเชื่อที่ว่าความตายในบางเบากว่าขนนก เขา ที่จำได้ลางๆนะครับในบูชิโดเนี่ยมันมีบางช่วงที่เขาจะให้ความสำคัญกับนายแล้วภารกิจมากๆเลย ถ้ารับคำรับ สมมุติว่าผม ภาวนาตนเป็นลูกน้องของพระอาจารย์ไพฑูรย์เนี่ยผมจะจงรักภักดีกับพระอาจารย์ไพฑูรย์ไปตลอด ไม่เปลี่ยนแปลงไม่อะไรเลย และเมื่อได้รับคำสั่งแล้วเขาต้องทำงานให้สำเร็จด้วยนะครับคนญี่ปุ่นถ้าไม่สำเร็จเขาถือว่าเขา ผิดพลาดใหญ่หลวงมากๆเลยนะครับภารกิจถ้าไม่สำเร็จเนี่ย เขาก็จะทำการเซปุกุตัวเองนะครับคือควานท้องตัวเอง ที่เราจะเห็นในหนังญี่ปุ่นใช่ไหมครับการได้รับเกียรติจากโชกุน ส่วนใหญ่ซามูไรเนี่ยเป็นลูกน้องของโชกุนนะครับเป็นลูกน้องของพระมหากษัตริย์ เมื่อพระมหากษัตริย์มอบหมายงานโชกุนมอบหมายงานอะไรบางอย่างไปเนี่ย ภารกิจนั้นสำคัญมากนะครับเขาถือว่าชีวิตเนี่ย มันบางเบาของนกก็คือภารกิจที่ได้รับมอบหมายมันยิ่งใหญ่ภารกิจเพื่อ ประเทศชาติหรือเพื่อคนส่วนมากเนี่ยเขาต้องทำให้สำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จเขาก็จะขอตายแบบมีศักดิ์ศรี เมื่อกี้ลักษณะการตายของโซเครติสก็คล้ายๆลักษณะการตายที่เป็นของนักปราชญ์ใช่ไหมครับอันนี้ ผมขอยกว่าเป็นความตายของนักรบแล้วกันนะครับที่ ถือภารกิจมากสำคัญกว่าชีวิตของเขาเนี่ยครับ ถ้าไม่สำเร็จเขาก็จะ เซปกุหรือควานท้องตัวเอง มันมีอันนึงในคัมภีร์บูชิโดะที่ผมชอบนะครับว่า <coughs> เขาบอกว่า เหตุที่ เรายังไม่สำเร็จเนี่ย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แต่ความสำเร็จนะครับเขายกความสำเร็จมาว่า การที่ คนคนหนึ่งยังไม่สำเร็จอะไรสักอย่างในชีวิตสักทีอย่างเงี้ย เพราะว่าคนคนนั้นยังมีห่วงยังทำสิ่งนั้นยังแบบเหมือนเขาเปรียบเหมือนกับซามูไรที่ถือดาบคมอย่างเงี้ยครับ เขายังฟันไม่ยังห่วงการฟันของเขายังมีการมีห่วงครอบครัวอยู่เลยฟันดาบนั้นยังไม่แบบ มันยังไม่เด็ดเดี่ยวยังไม่ตั้งมั่นที่แท้จริงอย่างนี้ครับ บางทีการเป็นซามูไรแล้วเราอาจจะยังกลัว ชื่อเสียงคนฝ่ายศัตรูตรงข้าม คือถ้ามีอะไรวอกแวกหน่อยหนึ่งนะครับเขาเชื่อว่าเป็นความแบบ ลังเลใจที่มันไม่สำเร็จสักทีเหมือนกับว่าเราเรียน บางทีเราเรียนหนังสือแล้วเรายังกังวลว่าแล้วเราจะเอาค่าเทอมที่ไหนมาจ่ายนี้ใช่ไหม แต่ถ้าแนวคิดแบบบูชิโดคือว่าโอเคถ้าคุณจะเรียนสิ่งที่คุณต้องตั้งมั่น เรื่องแรกอาจจะเป็นที่ว่าคุณต้องวันหนึ่งคุณต้องอ่านหนังสือให้ได้มากวันหนึ่งคุณต้อง ไม่รู้แหละตั้งใจเลคเชอร์ตั้งใจทบทวนเรื่องราวที่ได้รับการเรียนรู้ไปเพื่อ การเรียนมันมุ่งหวังความรู้ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้เรื่องเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยที่เดี๋ยวมันมาเองโดยอัตโนมัติเมื่อไหร่ไม่รู้ ที่ผมกล้าพูดเพราะว่าผมใช้วิธีนั้นไงครับ ที่ผมเรียนได้มากโดยตอนนั้นน่ะไม่ ก็ยังไม่นึกว่ามันจะเอาเงินมาจากไหนแต่ว่าเรารู้ว่าเราตั้งใจพอเราตั้งใจเนี่ย ผมเรียกวิธีการผมว่าวิธีการของพระมหาชนกนะครับว่ายน้ำไปก่อนเนี่ยเราไม่ต้องไปถามหายังไม่ถามหามานางเมขลาจากไหนแต่ว่า ลุยไฟไปก่อนว่ายน้ำไปก่อน วันหนึ่งวันเมขลาน่าจะเห็นว่าเราตั้งใจจริงผมมุ่งไปทางบอลเรียนเนี่ยผมไม่ได้มุ่งไป อย่างอื่นเลยก็สะสมหนังสือซื้อแล้วก็อ่านแล้วก็อ่านอะไรอย่างนี้ครับอันนี้ก็บูชิโดะคล้ายๆกันครับว่า ใจครึ่งๆกลางๆ ทำอะไรยังครึ่งๆกลางๆยังไม่แบบเด็ดเดี่ยวตั้งมั่นบางทีก็คล้ายๆกับ ต้องมีความบ้าระห่ำหน่อยๆอย่างเงี้ยครับต้องมีความกล้าได้กล้าเสียหน่อยนึง โดยที่ไม่กลัวชีวิตฟันสู้กับศัตรูก็คือแบบ พร้อมแลกกับชีวิตไปเลยอย่างเงี้ยครับก็คืออันนี้แนวทางใหญ่ก็คือบูชิโดะนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นความตายที่ ผมตั้งว่าเป็นความตายอย่างมีศักดิ์ศรีของนักรบซามูไรนะครับ ถ้าเขาทำไม่สำเร็จเขายอมที่จะ สิ่งประกันของเขาคือ ชีวิตของเขานี่ครับ นี่เป็นความตายที่ค่อนข้างมีความสวยงามอยู่ <laughs> อันนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะสวยงามไหมนะครับ แต่ว่าชอบ มันมีอยู่ในหนังสือของเขาเลยครับสตีเฟนฮอว์กินเนี่ย เป็นนักฟิสิกส์ในศตวรรษที่ 21 ที่ทรงพลังคนหนึ่ง แนวคิดของเขามีว่าเขาเชื่อว่า เรื่องสวรรค์นรกหรือโลกหลังความตายเนี่ยเป็นเพียงนิทานเฉยๆนะครับ มันไม่มีหรอก ตายแล้วก็คือจบ คล้ายๆจารวะที่เราคุยกันไหมในอัตตกิลมัฏฐานุโยคกัน เขาเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะที่เป็นจริง การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า แม้จะมองว่าความตายเป็นจุดจบ แต่ว่า การมีชีวิตอย่างมีคุณค่านะเป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้สิ่งต่างๆ ในชีวิตนั้นดีงามเนี่ยครับ ก็ จริงๆลักษณะแนวคิดของเขาก็ปฏิเสธศาสนานะครับ เขาปฏิเสธศาสนา เขาเชื่อว่าตายแล้วทุกอย่างก็จบ แต่ว่า ก็ให้ความสำคัญระหว่างชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ คือการเข้าใจ เขาเป็นนักฟิสิกส์ไงครับสตีเฟนฮอว์กินเนี่ย เขาเชื่อว่าการมีชีวิตอยู่ตามเข้าใจความเป็นจริงในลักษณะวิทยาศาสตร์ ความเป็นเหตุเป็นผลอะไรเงี้ยครับ เป็นความดีงามของเขา เขาเชื่อว่าตายแล้วทุกอย่างก็จบเลย ไม่มีไปไหนต่อ แต่ว่าคุณค่าที่แท้จริงเนี่ยอยู่ตอนที่ ได้สร้างผลงาน เขาเป็นนักฟิสิกส์ที่สร้างผลงาน งานเขียนงานวรรณกรรมอะไรของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายครับ เขาเชื่อว่าสิ่งนี้ เป็นคุณค่าทางความงามของชีวิตที่ก่อนจะตายนะครับ นั้นแนวคิดของฮอว์กินเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่ สร้างประโยชน์อะไรไว้ก่อนที่เราจะตายในลักษณะของงานวิชาการก็ได้ อันนี้จะหนักไปทางงานวิชาการ เพราะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ สร้างแนวคิดทฤษฎีไว้มากมายเลยครับคนนี้ หนึ่งในทฤษฎีของเขาที่มีความกระเพื่อมรุนแรงที่สุดก็คือว่าเขาทำนายไว้ว่าประมาณ 50 ปีเนี่ย ที่ผมอ่านนะครับ ในหนังสือคำถามใหญ่ในคำถามย่อย ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็สู่อนันตการ ชีวประวัติของเขาเนี่ย เขาเชื่อว่าอีก 50 ปีเนี่ย แน่ๆเลยคือน้ำมันมันจะหมดโลกครับ แล้วเขาได้ให้แนวคิดหนึ่งที่ ตอนนั้นผมอ่านตอนที่ SpaceX มันเริ่มมันสร้างแล้วแหละ แต่ผมยังไม่รู้ว่า SpaceX เขาทำอะไรของอีลอน มัสก์นะครับ เขาบอกว่าเวลาเนี้ยครับ ทรัพยากรที่เรามนุษย์เราใช้อยู่ที่ผมเคยอุปมาอุปไมยว่าส้มผลหนึ่งใช่ไหมครับ แล้ว เวลาเนี้ยในผลส้มนั้นมดมันเต็มจำนวนส้มไปหมดแล้วครับ ก็คือมนุษย์เราเนี่ยมันล้นเกินส้มผลนั้นไปแล้ว ทรัพยากรมันเกิน ทรัพยากรมันไม่พอสำหรับมดทุกตัวมันผลส้มนั้นแล้วเนี่ย เขามีแนวคิดว่าเราควรจะ เริ่มคิดหาวิธีที่จะไปหาทรัพยากรจากดาวอื่น ที่อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ดาวโลก ดาวอังคารหรือดวงจันทร์ก็แล้วแต่ ตอนนั้นมันก็ยังเป็นวิธีคิดที่ผมก็ว่ามันก็อ่านไว้ก็รู้ไว้ว่าเขาคิดแบบนี้นะครับ ปรากฏว่าหลังๆมาตอนนี้ที่เราเห็นกันอยู่ว่า การไปดวงดาวอังคารหรือการไปดวงจันทร์มันไม่ใช่เรื่องที่ว่า เพ้อเจ้อเพ้อฝันแล้ว <coughs> บทความวิชาการล่าสุดผมก็เขียนศาสนาแรกบนดวงจันทร์นะครับ เป็น ผมเสนอว่าก็ไม่แน่ว่าไม่รู้หรอกว่าศาสนาแรกของนี่เดินแต่ว่าเวลานี้ก็มีคนไปได้แล้วไงครับเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าศาสนาแรกที่จะ ไปกับ ถ้าวันนี้คืนดีอารยธรรมที่ไปที่มนุษย์เราไปสร้างที่ดาวอังคารหรือดวงจันทร์ก็แล้วแต่มันสำเร็จ ผมก็เสนอว่าแนวคิดในทางพุทธในลักษณะของเมตตาเนี่ย ที่เราอาจจะไปเจอจุลินทรีย์ที่อยู่นอกดาวอื่นนี่ก็ไม่รู้นะครับ ความเมตตาต่อจุลินทรีย์เป็นภาพนั้นน่าจะเป็นสิ่งสำคัญ แล้วระบบวัดที่เราเป็นอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยคือควรตัดทิ้งอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับมันไม่ควรมีเพราะว่า การไปตั้งอารยธรรมใหม่โลกใหม่การสร้างอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้น การไปดาวใหม่เนี่ยต้องเน้นแต่การปฏิบัติที่เฉพาะพื้นที่หนึ่งอะไรเงี้ยนั่งอย่างที่เราเรียนอยู่เนี่ยครับ อาจจะหนักไปทางวิปัสสนา ไปทางประหยัดพลังงานให้มากที่สุดเพราะว่าดาวใหม่ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะไม่มีอากาศออกซิเจนมันอาจจะน้อยด้วยอาจจะใส่ถังอะไรนี้ผม ก็เขียนไปตามอันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะนี่ยังไง แต่ว่าที่แน่ๆคือว่าแนวคิดของเขาทุกวันนี้มันพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน เพราะว่ามันมีคนไปแล้วไง มันมีคนพยายามไปดาวอังคารมันมีคนไปได้แล้วไงก็ ควรจะคิดไว้ ควรจะมีขบคิดเรื่องนี้ไว้บ้างนะ ก็สรุปว่าวิธีการความตายในมุมมองของแบบวิทยาศาสตร์เขาเนี่ยเขามองว่า เขาไม่ได้มองโลกหน้าครับเขามองคุณค่าปัจจุบันเนี่ยคุณได้สร้างงาน คุณได้สร้าง ความดีงาม ความ งามผลงานอะไรไว้ให้กับโลกกับคนรุ่นหลังไว้บ้างหรือยังนะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์ไว้แบบนี้ อันนี้เป็นความตายของฮอว์กินนะครับ <coughs> อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เวลานี้เนี่ย รู้สึกเทอมที่แล้วก็ชวนคุยนะครับ ว่าเวลานี้เรามีเรื่องของการุยฆาตนะครับ ที่ หลายๆประเทศเริ่ม กฎหมายเริ่มเปิดแล้วใช่ไหมครับ เปิดช่องให้สามารถทำได้ การุยฆาตนี่คือการที่อนุญาตให้บุคคลเสียชีวิตอย่างมีเจตนาเพื่อยุติ ความทุกข์ทรมานนะครับ จากโลกนะครับ คืออนุญาตก็จริงแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยคือจากโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่อาจรักษาได้ และโดยมีจุดประสงค์หลักคือการตายอย่างสงบและ การตายที่ดี คือสามารถรู้เวลารู้การตายรู้วันเวลาแล้วก็คือ แต่เงื่อนไขก็คือว่าต้องเป็นคนที่การแพทย์เห็นว่าโอเคโรคของเขามันหนักมากแล้วมันทรมานอยู่ก็ทรมานเนี้ยครับก็เลยอนุญาตให้ตายได้ ให้คุณหมอสามารถฉีดอะไรบางอย่างเพื่อให้เขา สิ้นลมหายใจไปได้หรือมีเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เวลานี้หลายประเทศเขาก็มีการอนุญาตแล้วนะครับที่ทราบมา คืออนุญาตให้แพทย์สามารถฉีดยาบางอย่างให้กับผู้ป่วยที่มีโรค อะไรลักษณะเนี้ยครับที่ว่ารักษาไม่หายแล้ว อันนี้ก็เป็นการุยฆาตนะครับ ทีนี้ มันมีอีกอันหนึ่งนะครับการุยฆาตกับการช่วยเหลือให้ตายเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับที่แรกเมื่อก่อนผมเข้าใจว่ามันเป็นอันเดียวกันก็คือว่า เมื่อกี้เนี้ยเป็นการช่วยเหลือจากการแพทย์คุณหมออาจจะฉีดอะไรบางอย่างให้กับคนป่วยแล้วตายไปใช่ไหมครับแต่ว่า อีกอันนึงเนี่ย ก็คล้ายๆการุยฆาตนะครับแต่เขาใช้คำว่าการช่วยเหลืออันนี้เป็นทางอเมริกานะครับก็คือว่าให้แพทย์แนะนำให้กับผู้ป่วยแล้วก็ให้เขาจบชีวิตด้วยเขาตัวเขาเองครับคือแพทย์จะไม่เข้าไปยุ่งแต่ว่าอาจจะมีการแนะนำว่าโอเค อาจจะกินยา พารา15 เม็ดพร้อมกันนะแล้วคุณก็จะมีภาวะการตายแบบนี้นะเป็นการแนะนำเรื่องความตายเงี้ยครับ อย่างเช่นอันนี้ผมยกมานะผมหาข้อมูลมาในสวิตเซอร์แลนด์นะครับมีกฎหมายอนุญาตให้มีการช่วยเหลือ ให้ตายโดยไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์ช่วยและไม่จำเป็นไม่จำกัดว่าต้องเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย แต่แรงจูงใจในการช่วย อะไรเนี่ย เหลือเห็นแก่ ขออภัยนะครับผม ซึ่งเป็นหลักที่ทำให้สวิตเซอร์แลนด์เป็นจุดหมายปลายทางของคนทั่วโลก การช่วยเหลือให้ตายนี้ไม่จำกัดว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหตุผลของความเจ็บป่วยอย่างเดียวครับ แต่อาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่อนุญาตว่าโอเคชีวิตเขามันเจอมรสุมบางอย่างหรืออะไรบางอย่างลักษณะนั้นหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ขอฟันธงนะครับแต่ว่า อันนี้จากข้อมูลที่ยกมาคือว่าเป็นการช่วยเหลือแล้วกัน เป็นการสิ่งที่แพทย์แนะนำ ให้คนนั้นนะครับตายแล้วก็ ให้เขาไปลองทำดูว่ามันมีวิธีการตายแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะไปลองทำดูนะไปอะไรอย่างนี้ คล้ายๆตะเถรรอบที่แล้วเหมือนกันนะครับเป็นการให้ ที่ว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าห้ามฆ่าตัวเองตายใช่ไหมครับ พอไม่ให้ฆ่าตัวเองตายก็ให้คนอื่นฆ่า แต่อันนี้คือให้อันนี้ฆ่าตัวเองตาย อาจจะมีการแนะนำว่าแขวนคอก็มันก็จะเป็นการทรมานมันจะก่อนจะตายมันอาจจะขาดอากาศหายใจจะดิ้นหน่อยหนึ่งนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าฉีดยามันอาจจะ ไม่ทรมานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง ในความตายที่ยกมานอกจากการุยฆาตนะครับการุยฆาตนี่ กรณีที่ มีความเจ็บป่วยอย่างรุนแรงก็ บางประเทศอนุญาตให้แพทย์ฉีดบางอย่างเข้าไป แล้วก็ให้เขาตายอย่างสงบ จุดมุ่งหมายหลักก็คือตายอย่างสงบนะครับแล้วก็ตายอย่างดี อันนี้เป็นการแนะนำให้ตายนะครับแนะนำให้เราตาย แนะนำวิธีการให้ตาย ทีนี้ในประเทศไทยนี่มันมีไหมเขาว่ากันว่ามันก็ยังผิด ยังไม่อนุญาตนะครับ ยังไม่อนุญาตให้แสดงเจตนาได้แต่ว่า
พระอาจารย์ครับที่โรงพยาบาลมีแล้วนะครับที่มันมีใบไอ้ปฏิเสธการรักษาครับผม
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
เราสามารถทำได้ก่อนครับ
อ๋อเนี่ยครับอันนี้คือประเทศไทยไม่ใช้คำว่าการุยฆาตครับแต่ว่าสามารถทำหนังสือแสดงเจตนาปฏิเสธการรักษา
ครับ แล้วไอ้เวลาที่ ยาเข้าไปเนี่ยผมเคยเห็นที่หมอเขาทำคือมันจะเป็น สลิงยาแล้วก็เหมือนกับตั้งเวลานะครับยามันจะค่อยซึมซึมซึมเข้าเรื่อยๆอันดับแรกคือทำให้เราหมดสติไปก่อน ทำให้เราหลับไปก่อน แล้วต่อไปก็จะไปบังคับให้สมองเราหยุดทำงานแล้วก็หยุดหายใจไปอัตโนมัติครับอาจารย์
ทางมหาอาจารย์จักริดขอบพระคุณพระอาจารย์สำหรับข้อมูลมากเลยครับ ใช่ครับคือในการุยฆาตไทย ที่ผมกำลังจะตั้งข้อสังเกตก็คือว่าลักษณะ เขาไม่เรียกการุยฆาตนะครับแต่ว่าก็ยังไม่กล้าเขียนกฎหมายว่าเป็นการการุยฆาตให้ผู้ป่วยแต่ว่า เขาเป็นเหมือนกับใช้คำที่ว่าไม่ ให้ผู้ป่วยเนี่ยแสดงเจตนาว่าไม่ปฏิเสธการเพื่อที่รักษายื้อชีวิตต่อเงี้ยครับ ไม่ใส่สายยางไม่ให้น้ำเกลือหรืออะไรเงี้ยคือถ้ามันอาการแบบหนักๆอย่างเงี้ยคือปฏิเสธ ไม่ใช่ฆ่านะครับแต่ว่าเป็นการแสดงเจตนาหนังสือแสดงเจตนาว่าปฏิเสธการรักษา เพื่อยื้อชีวิตได้อย่างนี้ครับเพื่อให้ยื้อชีวิตไว้นะ เพื่อจะได้จากไปอย่างสงบตามธรรมชาติแต่ไม่ใช่การเร่งให้เสียชีวิต อันนี้เป็นกฎหมายเขานะแต่ว่าก็คือยังเลี่ยงคำว่าเหมือนกับอนุญาตให้แบบคล้ายๆประเทศที่เขาอนุญาตใช่ไหมครับอันนั้นก็คือถ้าอนุญาตเนี่ยอาจจะเป็นการุยฆาตเลยแต่ว่าอันนี้ก็ยังแบบเปิดช่องหน่อยนึงว่า โอเคมันมีวิธีการแบบนี้นะไม่ใช่การุยฆาตแต่ว่าปฏิเสธมีหนังสือแสดงเหมือนที่พระอาจารย์จักริดท่านว่าครับว่า หนังสือแสดงเจตนาปฏิเสธการรับการรักษาที่เพื่อจะยื้อชีวิตอย่างเงี้ยครับ เทอมที่แล้วแลกเปลี่ยนว่า ไม่แน่ว่าเวลาเนี้ยที่ หลายๆท่านหรือตัวผมเองคุณพ่อผมเนี่ยคุณพ่อผม ผมก็คุณพ่อแล้วก็แม่แล้วก็น้องอีก2คนเนี่ยครับจับชีพจรอยู่จนลมหายใจสุดท้ายของพ่อผมนะครับ ก็ไม่แน่ว่าเวลาเนี้ย ความหนักใจต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ว่าพระเราไม่ผมไม่แน่ใจว่าครูบาอาจารย์ท่านเคยมาได้รับการปรึกษาลักษณะนี้ไหมครับว่า หมอบอกว่าจะให้เอาออกดีไหม <laughs> เอาสาย อะไรนะครับสายยางสายน้ำเกลือหรือสายอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับ ก็ การยื้อชีวิตของวงการแพทย์ที่ด้วยเรื่องของเทคโนโลยีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ลักษณะการยื้อชีวิตที่ใส่ท่อหายใจหรือใส่ อะไรใส่ยางอาหารนี้ใช่ไหมครับที่เจาะเข้าไปหรืออะไรเงี้ยเป็นการยื้อชีวิตเหมือนผลักไว้อย่างนี้หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า สิ่งที่มันสร้าง ตามมาก็คือว่าสร้างการตัดสินใจให้กับครอบครัวไงครับว่า คุณจะเอายังไงต่อ ก็กลายเป็นว่า บางครอบครัวเนี่ย แบกรับความรู้สึกนี้มาแล้วก็ทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาผิดไหมเขาเป็นคนฆ่าเขาเป็นคนที่ บอกหมอไปว่าโอเคไม่เอาไว้แล้วเขาจะ อกตัญญูไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาจะกลายเป็นคนว่าเขาฆ่าคุณพ่อหรือคุณแม่หรือคุณญาติหรือลูกนี้ไหมอะไรเงี้ย แต่ในทางพุทธเราก็ว่าถ้าเกิด อย่างผมก็ชอบยกหลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อพุทธทาสก็ไม่ให้ยื้อนะครับก็เป็นไปตามธรรมชาติถ้าเป็นไปตามธรรมชาติก็ไม่แน่ว่า เราก็อาจจะตายไปตามกระบวนการตั้งแต่แรกที่ ไปถึงโรงพยาบาลแล้วหมออาจจะไม่ยื้ออะไรเลยแล้วปล่อยให้เรานอนนอนนอนทรมานทรมานการทรมานนี่ เหมือนเคยเจอในคัมภีร์อภิธรรมบอกว่ามันเป็นการ เขาเรียกอะไรครับเป็นเหมือนการชดใช้กรรมชดใช้แบบในชาตินี้ใช่ไหมครับการทรมานที่ไม่ยื้อชีวิตเงี้ย ถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะไปกันตอนอายุที่ สมควรตามธรรมชาติจริงๆหรือเปล่าใช่ไหม แต่การยื้อชีวิตกลับมาอันนี้มาก็ไม่ใช่ว่าเรื่องผิดนะครับเรื่องไม่ดีหรือเรื่องอะไรนะแต่ว่าอันนี้เป็นมุมมองหนึ่ง ในมิติทางศาสนาหรือในมิติทาง เขาเรียกอะไรสิ่งที่ มันซ้อนอยู่กับสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ย ถ้าไม่มีการยื้อก็ไม่แน่ว่าเราก็อาจจะ คนคนนั้นอาจจะไปตามธรรมชาติของเขา แล้วนี้ใช่ไหม ไม่สร้าง สิ่งที่บอกกับ ความกดดันให้กับลูกหลานว่า คุณจะเอาคุณพ่อไว้ไหมจะให้เอาออกเลยไหมอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นรู้สึกไม่ดีอีกว่า ทำให้คุณพ่อเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ในไทยนะครับในไทยนี่ก็เป็น เหมือนที่พระอาจารย์จักริดว่าครับเป็นสามารถทำหนังสือแสดงเจตนา เพื่อปฏิเสธ การยื้อชีวิตได้ทำได้ แต่ในทางปฏิบัติจริงอย่างอันนี้เคสคุณพ่อผมนะครับ เราก็คุยกันแล้วว่าโอเคจะไม่ยื้อพ่อเพราะพ่อป่วยพ่อทรมานแต่ว่าณชั่วโมงนั้นนะครับหน้าที่แบบที่เห็นคุณพ่อจริงๆอ่ะมันสองจิตสองใจมันหดหู่มันแบบ เขาแบบพังงาพังงาเขาก็เจ็บเจ็บก็ทรมานตอนช่วงที่คุณพ่อยังไม่ ก่อนที่เขาจะไปครับมันมีความทรมานที่เราเห็นแล้วเรา มันเกิดมวลสภาวะบางอย่างที่ เฮ้ยหรือเราจะนี่พ่อหรือเรา ทรหรือถ้าพ่ออาจจะมีโอกาสไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ ในแวบหนึ่งเราก็ยังคิดเรื่องนั้นอยู่เนี่ยครับที่นี่กัน ในหน้าเสื่อจริงๆที่เราไปอยู่ต่อหน้าคุณพ่อจริงๆครับ แต่ก็นั่นแหละครับวันนี้เป็นทั้งหมดที่ ยกมาวันนี้นะครับแล้วก็ จริงๆอะผมอยากรู้วันหนึ่งแล้วครับอยากอันนี้มันไม่ต้องถามก็ได้แต่ว่าผมอยากทราบอีกอันหนึ่ง ซึ่ง ผมเอามาจากพอดแคสต์นะครับพอดแคสต์แล้วผมก็อยากทราบจาก หลายๆท่านทุกท่านวันนี้ด้วยนะครับว่า คุณอยากให้งานศพของคุณเป็นแบบไหน เคยดีไซน์งานศพหรือเคยคิดเรื่องนี้ไว้บ้างไหมครับจริงๆเขาว่ากันว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนคิดหรอกครับ คุณอยากให้งานศพของคุณออกมาเป็นแบบไหน อยากให้เขา ทำยังไงแบบจัดงานลองดีไซน์งานศพของตัวเองได้ไหมครับว่า ในความเป็นจริงมันทำไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเราคุยกันแบบลองนึกกันแบบ ไม่น่าจะมีใครถามหรือเปล่าแต่ผมก็อยากรู้นะ